สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการซ่อมแอมป์นะครับ เยอรมันนะครับ THE FISHER นะครับ ตัวนี้ ห้าศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้อาการคือวิทยุไม่ดังนะครับ FM ดังซ่าตลอดนะครับ เครื่องผ่านห้างมาแล้วครับ ก็คือ ตัวเนี้ยครับที่ผมไล่ก็คือเสียครับ จะทำการแปลงนี่มาเกิดถึงการแปลงนะครับ ก็ลองดูครับบอร์ดนี้นะครับ จะมีการ เปลี่ยนใส่ วี อาร์ volume ธรรมดา ยี่สิบ บี ยี่สิบ เค แล้วก็ R นะครับ เพื่อให้คลื่นมันตรงกับเข็มนะครับ การแปลงก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตามรูปนะครับ เพราะว่าไม่งั้นก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก็ใช้ได้แต่ แอมป์ เอ ยู เอ็กซ์ เอาสัญญาณเข้าอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ ตัวหลักๆจะเป็นแป้นสี่เหลี่ยมที่เห็นนะครับ อันนี้คือที่ผมต่อไว้ลองเฉยๆนะครับ นี่ยังไม่ได้ประกอบนะครับ แค่ลอง test แล้วหมุนเข็มให้มันคลื่นมันตรงใกล้เคียงที่สุดนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วก็ค่อยมาประกอบกัน เปลี่ยน volume ไปหลายตัวครับ ค่าไม่แน่นอน บางครั้งคลื่นมาอยู่กลางก็มี นี่ครับที่ชี้ ตัวนี้แผ่นสี่เหลี่ยมสีดำแผ่นใหญ่เนี่ยจะมีพวกคาร์บอน ของ volume ตัวเก่าอยู่ครับ ตัวนี้ก็ R ตัวเดิมนี่ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ ตัวเดิมใช้ไม่ได้นะครับ สายสามเส้นนะครับ โยงเข้า ก็ต้องไล่ลายวงจรนะครับ ขาในขาหนึ่งขาในขาสองขาในขาสามครับ ก็สีแดงจะมาขาหนึ่งครับ สีเขียวจะมาขาสอง ส่วนขาสามก็จะเป็นสีดำ ก็ลองดูนะครับ อันนี้ผมแค่เกริ่นๆไว้เผื่อใครเจอ เพราะผมก็เชื่อว่าหลายคน ที่เล่นก็รู้ว่าวิทยุจะไปก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นเอ่อ แป้นเอ่อไม่ใช่เป็น จอเล็กกับจอใหญ่ดีกว่าครับ จอใหญ่จะเป็นเข็มกับจอเล็กเป็นสวิตช์ auto ครับ
ศูนย์หก เก้าสิบลูก
ก็ลองดูครับ
โดย
อันนี้ก็
ความคิด
หมุนหาคลื่นนะครับหมุนดังแล้วครับ
บันไดขั้นที่หนึ่ง ได้ฟัง
ขณะที่รถเราเนี่ยอาจจะใช้
ดูทำจิตใจให้
ด้วยตัวเอง ในช่วง
ถามถึงเรื่องของ
ห้าร้อยหกสิบสี่
อยากลดจะมือถือจะบ้านจะรถผมเต็มหมดทั้งหัวใจสัญญาว่า
คุณวุฒิมา
เนี่ยนะครับ
ก็คือ
ก็ไม่อยากเปิดนานเจอลิขสิทธิ์นะครับ ก็นี่ครับการแปลงบางคนถ้าไม่เคยแกะตัววางตรงใกล้ตำแหน่ง variable นะครับ ตรงนี้ ก็จะมองไม่รู้นะครับ ก็จะไล่ซ่อมแผงวงจรอย่างนี้คือการแปลงเป็นภาพนิ่งไว้นะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec.Channel ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ก็ แนะนำและมารีวิวบอกกล่าวกันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม